สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของแม่แม่นะคะ คลิปนี้นะคะ แอดพาเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาใต้กันนะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยากันนะคะ พามาชมอาหารหลากหลายเมนูจากร้านดังๆในครัวคุณต๋อยกันนะคะ ชาวพัทยาบางแสน ชลบุรี และแฟนๆครัวคุณต๋อย ในพื้นที่ใกล้เคียงมากินของอร่อยๆกันนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ แอดเป็นอีกคนนึงนะคะที่เป็นแฟนคลับของครัวคุณต๋อย วันนี้คุณพยาบาลน้อย ลูกสาวตัวดีป่วยค่ะ ไม่สบายก็อ้อนแม่นิดหน่อยเนาะ อยากจะกินของที่ส่งคุณแม่ส่งไปให้อะไรเงี้ย จริงๆเขามีเงินเดือนแล้วนะคะ เพิ่ง เพิ่งจบใหม่อะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ซื้อกินเอง อารมณ์ประมาณก็ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่อะนะ อ้อนแม่ คุณแม่ก็รักลูกเนาะ จัดไปเลยค่ะอาหารจุกๆเต็มๆของกินหลากหลาย ส่งไปให้คุณลูก แล้วก็ซื้อของกลับบ้านให้คุณสามี แล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ งานครัวคุณต๋อยมีอาหารอร่อยเด็ดๆอะไรกันบ้างนะคะ
Falling down, we faded. But I know, I know that we could save it. 'Cause we're like Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out, Alpha and Omega. Even if we go all out and break us down, I know we are Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out, Alpha and Omega. Alpha and Omega. Like the waves pull you down underwater. We're fun until we
ร้านอาหารที่มาออกบูธครัวคุณต๋อยนะคะ เป็นการรวมเอาเมนูเด็ดๆ ร้านดังๆ อาหารอร่อยๆ ที่เคยออกอากาศในรายการของครัวคุณต๋อย มารวมกันเพื่อให้เพื่อนๆ ชาวพัทยา ชลบุรี หรือว่าพื้นที่บริเวณใกล้เคียง มาซื้อหาอาหารอร่อยๆ จากร้านอาหารดังๆ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หรืออาหารที่หารับประทานได้ยากอะค่ะ แล้วก็ ถ้าแบบว่าร้านอาหารดังๆ บางทีอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย อาหารไทยโบราณที่แบบอร่อยครบรสจริงๆ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่ให้ชาวชลบุรีหรือพื้นที่ใกล้เคียงได้เลือกซื้อหารับประทานกันได้แล้วนะคะ งานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบหก ตุลาคมแล้วนะคะ วันที่แอดถ่ายทำก็เป็นเมื่อวานนี้คือวันศุกร์วันที่ สิบสี่อะค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่ สิบหก เป็นวันสุดท้ายของการออกบูธ ของครัวคุณต๋อยในพัทยากันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพักผ่อนที่พัทยาอยากมาทานอาหารอร่อยอร่อย เด็ดๆจากร้านดังๆทั่วประเทศ ของรายการครัวคุณต๋อย พรุ่งนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งวันนะคะ ยังมีเวลาไปซื้อได้นะคะ เพื่อนๆที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยาค่ะ
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away, get away from the drinks and chatter. How does
ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีรถส่วนตัวนะคะ เราก็สามารถขึ้นรถสองแถวมาได้นะคะ ถ้าขึ้นสองแถวมาจากจอมเทียน ก็ขึ้นคันเดียวตลอดสายเลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนสาย ก็เทอร์มินอลก็จะอยู่สุดสายเลยนะคะ ค่าโดยสารก็ประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนมากปลายทางก็จะจอดที่ห้างเทอร์มินอลเลยนะคะ หรือถ้ามาจากพัทยากลาง เราก็ขึ้นรถสองแถวตรงหน้าเซ็นทรัล ฝั่งถนนพัทยาสายสอง ค่าโดยสารก็ สิบ บาทนะคะ ก็ไปถึงเทอร์มินอลเลยค่ะ จะเป็นแบบเส้นทาง one way เนาะ เทอร์มินอลก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรานะคะ หรือถ้าแบบเอารถส่วนตัวมาก็ถ้ามาจากพัทยากลาง ก็เส้นทางถนนสายสองเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นทาง one way อะค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถมาได้ หลายทางเลยนะคะ แต่แอดคิดว่าเพื่อนๆส่วนมากอาจจะรู้จักเทอร์มินอลพัทยากันบ้างแล้วเนาะ และแต่สำหรับคนที่มาเที่ยวชลบุรีหรือว่าพัทยาใหม่ๆ แล้วไม่มีรถส่วนตัว ก็มาตามที่แอดอธิบายไปคร่าวๆข้างต้นได้เลยนะคะ หรือว่าถามรถสองแถวก็ได้ค่ะ ว่าเราจะไปเทอร์มินอลขึ้นตรงไหนค่าโดยสารก็สิบ บาทเองนะคะ เนี่ยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ของกินเยอะมาก รู้สึกว่างานครัวคุณต๋อยนี่นะคะ ครั้งนี้จัดที่พัทยาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีมงานของครัวคุณต๋อยก็จะรู้สึกว่าจะมาประมาณ หนึ่งร้อย ชีวิต ยังไม่นับร้านค้ากว่า แปดสิบ ร้านดังอีกนะคะ แล้วก็ขนวัตถุดิบมาปรุงกันสดๆวันต่อวันเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เราได้กินของอร่อยๆใหม่ๆ แล้วก็สดๆทุกวันเลยนะคะ กับอาหารคาวหวานจากร้านค้าดังๆ ให้เราได้ชิมได้ช็อปกันแบบจุกๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าแอดนี่แบบว่าหอบแบบสองมือนี่แบบแทบไม่พอเลยอะ ต้องวิ่งเอากลับไปไว้ที่รถก่อนแล้วก็กลับมาหอบใหม่อีก แบบซื้อไปแบบจุกๆเลยอะ แบบเพื่อคุณลูกสาวเพื่อคุณสามีนะ อ๋อแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยเนาะ <laughs> แบบได้กินของอร่อยๆนานๆทีมาทีเนาะ หอบไปนี่แบบว่าเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ จุกๆ พอดีมาคนเดียวนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาคนเดียวก็หอบได้ <laughs> แอดคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นแฟนคลับของครัวคุณต๋อยกันนะคะ ครัวคุณต๋อยเท่าที่แอดทราบจะดำเนินรายการโดยคุณไตรภพลิมปพัฒน์ แล้วก็คุณอ๊อกีรติ แล้วก็คุณโกติอาลัมบอยนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากทราบว่าครัวคุณต๋อยคืออะไร ครัวคุณต๋อยก็คือรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารอร่อยๆ มีคุณภาพ ผ่านความคิดสร้างสรรค์ในการสื่อสาร แล้วก็การนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยได้เรียนรู้ และสามารถเข้าถึงอาหารที่ดี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือแนวคิดที่ว่ากินดีอยู่ดีอะค่ะ เพราะเป็นการคัดสรรของดีอาหารที่มีคุณภาพที่การันตีคุณภาพภายใต้เครื่องหมายครัวคุณต๋อยเลยนะคะ แล้วก็รายการของครัวคุณต๋อยนะคะ เป็นรายการที่นำเสนออาหารอร่อยทั้งเมนูคาวหวาน อาหารที่หารับประทานยากๆ อาหารในกระแส อาหารไทยโบราณที่อร่อยครบรส อย่างแท้จริงตลอดไปจนถึงอาหารนานาชาติที่แบบได้รับความนิยมในหมู่คนไทยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยนะคะ ของกินก็แบบว่าโอ้โหเยอะมากแล้วแบบเขาทำแบบสดๆวันต่อวันด้วยนะคะ โดยแต่ละเมนูที่ที่เขาเลือกสรรมาค่ะ ก็จะแบบว่ารู้สึกว่าจะเป็นร้านที่แบบดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
If you wanna take it back to the fifties, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know that's true. Have you thought it through?
Uh, Cause you love to tell me what to do. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go.
แล้วก็ครัวคุณต๋อยมาเปิดที่เทอร์มินอลนะคะ จะมีอยู่สองชั้นนะคะ ชั้น G ปารีส แล้วก็ชั้น M ลอนดอนนะคะ มีอยู่สองชั้นค่ะ ชั้น ชั้น G กับชั้น M นะคะเพื่อนๆ
Smile, everybody expects me to. So you can keep your suit and your tie. God, I hope that it strangles you. Yeah, I do. You buy shit you don't need to impress the ones you hate. That's so f***ed up. Cause everything you own just ends up owning you. So, dear society, you suck. Say no, I'm not like you. I don't think that you get it. You should go, go and get out. I'll make you regret it.
แอดคิดว่าเราโชคดีนะคะที่แบบว่าครัวคุณต๋อยได้แบบว่านำมาเสนออาหารหลากหลายให้ชาวชลบุรีได้รับชมได้รับทานกันนะคะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเป็นโอกาสนะคะไม่ใช่ทางเลือก เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่แบบชาวชลบุรีได้ชิมร้านอาหารดังๆทั่วประเทศหลากหลายเมนูหลากหลายร้านมานำเสนอให้ชาวชลบุรีได้เลือกซื้อหากันเลยนะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่า เพื่อนชอบไหมคะรายการนี้แอดรู้สึกว่าแอด เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบว่าอย่างที่บอกอะค่ะเป็นแฟนคลับคือชอบดูรายการอาหารของครัวคุณต๋อยมากเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละเมนูที่รายการเลือกสรรมาก็จะมีแบบผู้รู้ตัวจริงมาสอนวิธีการปรุงพร้อมเผยสูตรลับเฉพาะตัวเคล็ดลับการเลือกวัตถุดิบและเคล็ดลับความอร่อยที่แบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนให้เรารับชมในรายการ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่แบบเอาไปหัดทำที่บ้านได้ด้วยอะค่ะ อันนี้แอดชอบมากเลยแล้วแบบว่าเอาไปลองทำดูบางทีถ้าแบบว่า เขาจะบอกเราว่าให้เลือกสรรวิธีแบบว่าหาวัตถุดิบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ดีนะคะ เป็นการที่แบบว่าเหมือนถ้าอาหารวัตถุดิบดีอาหารเราก็จะอร่อยด้วยอะค่ะ ครัวคุณต๋อยนี่รู้สึกว่าเขาเขาจะเกิดบนความไม่เชื่อที่ว่าพ่อครัวแม่ครัวคนเดียวจะปรุงอาหารทุกประเภทได้อร่อยทุกเมนูแอดคิดว่าจริงนะคะเพราะว่าแบบพรสวรรค์และประสบการณ์แล้วก็ความถนัดของแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคนคนหนึ่งก็จะทำได้ทุกอย่างแล้วก็อร่อยหมดทุกเมนูคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อะค่ะบางคนก็แบบว่าถนัดทำแกงเนื้อบางคนก็ถนัดทำขนมหวานเนาะบางคนก็ถนัดทำอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็ถนัดทำแบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ยจะให้แบบว่าคนคนเดียวทำอาหารออกมาได้อร่อยทุกเมนูทุกประเภทก็คงเป็นไปไม่ได้ อันนี้เพราะว่าอาหารแต่ละคนแต่ละประเภทแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นแบบว่าจุดรวมตัวของรายการนี้ที่แบบไอเดียของรายการนี้ที่ให้เป็นการรวมตัวของร้านอาหารเด็ดๆดังๆหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยมาออกบูธ ตามสถานที่ต่างๆให้พวกเราได้แบบมีโอกาสลิ้มรสอาหารอร่อยๆที่ซื้อหากันได้ไม่ยากนะคะในเวลาที่แบบว่าเขามาออกบูธแต่ละทีอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสของเราที่แบบว่าได้ได้มาชิมอาหารอร่อยๆตรงนี้นะคะ แอดก็อาจจะถ่ายทอดข้อมูลคร่าวๆนะคะเท่าที่แบบว่าแอดพอจะมีความรู้เท่าที่ทราบมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากแบบข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือว่าตกหล่นไปบ้างก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แอดก็แค่อยากจะแชร์บรรยากาศวิดีโอแล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆจากเจ้าดังๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะเผื่อที่ที่แบบเพื่อนๆอาจจะสนุกแล้วก็ ชมบรรยากาศที่มีของกินหลากหลายหรือใครที่ยังแบบว่าเที่ยวอยู่ในพัทยาชลบุรีก็ยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งวันคือวันพรุ่งนี้นะคะก็มาซื้อหาเลือกรับประทานกันได้เลยนะคะก็จะเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สองทุ่มเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีหอยจ้อแล้วก็มีแบบหอมหมูยออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าแอดลองซื้อไปทานแล้วเนื้อหมูนี่แบบว่าเป็นเนื้อหมูล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู เนื้อล้วนเลยค่ะแล้วแบบว่าพอเราเอาไปรับประทานแล้วแบบรู้สึกว่า รสชาติแบบเด้งเลยอะค่ะเนื้อหมูนะคะเด้งๆเนื้อร้อนๆเนื้อแบบล้วนๆเลยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงปักใต้นะคะก็ รู้สึกว่าจะเป็นรสชาติของคนใต้เลยแล้วก็มีข้าวเกรียบ รู้สึกว่าข้าวเกรียบก็จะเป็นร้านดังด้วยนะคะอันนี้ รู้สึกว่าของกินจะเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆจนแบบว่าหลากหลายตาแบบหลายตาเลยค่ะอะไรก็อยากกินไปหมดแอดนี่แบบว่าหิ้วบอกเลยเลยว่าสองรอบอะค่ะให้ลูกสาวกับคุณสามี <laughs> ตัวเราด้วยให้ตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ยังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอร่อยมากอร่อยมากๆจริงๆแล้วก็น้ำพริกแล้วก็กะหรี่พับอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหขอบอกว่ากะหรี่พับนี้แบบอร่อยแล้วก็น้ำพริกนี่ก็อร่อยมากเลยค่ะ ก็จะมีขาหมูเชฟเดย์นะคะ แอดซื้อไปทานแล้วแบบอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแบบว่ากรอบๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขาหมู by เชฟเดย์คิดว่านะคะ เนี่ยค่ะน้องเขาก็จะแบบว่าทำให้เราแบบว่านะพี่จะถ่ายรูปถ่ายรูปใช่ไหมนี่ค่ะทำให้แบบว่าสดๆเลยอ่ะน่ารักดีอะค่ะแบบว่ามาอุดหนุนกันนะคะแบบว่าที่นี่แบบว่าอัธยาศัยดีมากเลยค่ะทุกคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ดีมากทุกคนเลยค่ะทุกๆร้านเลยนะคะในของครัวคุณต๋อยอะค่ะแล้วก็อันนี้ได้แบบว่าเยอะมากอันนี้รอบแรกนะคะแล้วเดี๋ยวรอบสองมีอีกค่ะ <laughs> หิ้วกันแบบจุกๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบว่าของยังไม่ครบเลยนะคะที่แบบว่าของที่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยเอาไปตุนนะคะเพราะว่าดูแล้วมันจะไม่เสียง่ายด้วยนะคะเราก็รู้สึกว่าเราชอบมาก <laughs> มีแต่ของกินที่แบบว่าทำแบบวัตถุดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะสดๆใหม่ๆด้วยนะคะเขาทำให้แบบว่าสด วันต่อวันเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะของกินถ้าแบบว่าใครที่แบบสายกินสายช็อปแบบชอบของกินอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมคะแต่ละคนจะถือแบบว่า หิ้วถุงกันนี่แบบว่าสองมือสองไม้กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สะใจเลยนะคะกินกันแบบจุกๆเลยค่ะ
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, you love. I'm the best thing that has ever happened to you.
อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มไร้ก้างนะคะ ตามในที่แบบว่าดูแล้วโอ้โหเป็นมีแต่เนื้อปลาเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็เราก็จะมีนอนวันนี้ก็คนเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นวันศุกร์เนาะแล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะค่ะคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะหน่อยเวช่วงที่แอดมาถ่ายก็เป็นช่วงบ่ายแล้วคนก็เริ่มมาแบบว่าเต็มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะร้านค้าก็จะแบบว่ามือกันสารวนเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ก็อย่างว่าเนาะมามาทั้งทีอุตส่าห์มาเยือนชลบุรีทั้งทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เป็นโอกาสของเราที่จะแบบได้กินของดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณครัวคุณต๋อยด้วยนะคะที่แบบว่าให้เราได้มีโอกาสได้ทานของอร่อยๆจากร้านดังๆอะค่ะเนี่ยค่ะอย่างทอดมันทอดมันปลากายทอดมันปลาหมึกอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหแอดซื้อไปทานแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะก็ยังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะกลับไปซื้ออีกอะค่ะเพราะว่าแย่งทานกันกับแฟนด้วยนะคะ เสียดายค่ะ ซื้อไปแค่กล่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็หอบเลยค่ะทีนี้ <laughs> แล้วมีลูกลูกกับสามีก็ไม่ได้มา เพราะว่าคุณลูกอยู่กรุงเทพเนาะ แฟนก็ไม่ได้มาด้วยอย่างเงี้ย เขาไปทำงานแล้วก็นะหอบคนเดียวเลยค่ะ <laughs> พักก่อนว่าเหนื่อยมากเลยอ่ะ ช็อปจนเหนื่อย ช็อปของกินนะคะ จนแบบว่าคือทุกคนนี่แบบไม่มีใครอายใครเลยค่ะ หอบของกินกันทั้งนั้นแต่ละคนนี่ <laughs> สองมือสองหลายถุงเลยค่ะแต่ละคน นี่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีค่ะ ของกินนี่ละลานตามากเลยอะค่ะ แอดชอบมากเลย ไม่ได้ทำกับข้าวนี่แบบว่าคงจะหลายวันอยู่นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็แบบว่าเนี่ยค่ะ ขาหมูนี่ก็ถ้าไซส์ M นะคะ ก็จะ สามร้อยห้าสิบ ถ้าไซส์ L หรือว่า เอ็กซ์ แอล ก็จะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่เฉพาะว่าถ้าทานคนเดียวเนี่ย สามร้อยห้าสิบ คนเดียวหรือสองคนเนี่ยค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ขนม ขนมก็อร่อย เนี่ยค่ะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่เบื่อเนาะ <laughs> อันนี้แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บนี่ซื้อไปเป็นแบบว่าหลายกล่องเลยค่ะ เพราะว่าต้องส่งไปให้ลูกสาวด้วยอะไรนะ เจ้าตัวดีก็แบบอยากกินแม่ชอบ โอเคนะคะ ถ้ายังไงก็ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ